สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ คือเก่าและเหมือนเดิมนะคะ กับนิทานภาคภาษาอีสานค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่7แล้วนะคะ จะเป็นเรื่องอีหยังนั่นเดี๋ยวเฮาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า คุณค่าในโตเจ้าของ มีนักเว้าท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นที่รู้จักของคนหลายหลายค่ะ ได้หยุดการสัมมนาของเขาลงค่ะ แล้วเขาก็ได้ควักแบงค์20 ดอลลาร์ขึ้นมาค่ะ แต่อันนี้ 20 บาทเลยค่ะ ได้ควักแบงค์20 ดอลลาร์ขึ้นมา ภายในห้องประชุมที่มีคนเข้าร่วม 200 คนค่ะ แล้วนักเว้าผู้นี้ค่ะ ก็เว้าออกมาว่าก็ถามว่า มีผู้ใดอยากได้แบงค์20 ดอลลาร์นี่นะครับ ยกมือขึ้นครับ โอ้คน 200 คนนะคะ ในห้องประชุมสัมมนายกมือเต็มเลยค่ะ แล้วนักเว้าคนนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าข้อยนี่สิให้เงิน 20 ดอลลาร์นี่แก่1ใน 200 คนที่นั่งอยู่ในนี้แน่นอน แต่ข้อยขอเฮ็ดสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกค่ะ เขานำเงิน 20 ดอลลาร์มาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ เขานำเงิน 20 ดอลลาร์มาขยำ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 แล้วก็ถามคนในห้องประชุมว่า มีผู้ใดอยากได้เงิน 20 ดอลลาร์นี้อีกบ่ป๊าดปรากฏว่าคน 200 คนก็ยกมือขึ้นคือเก่ายังอยากได้เงิน 20 ดอลลาร์คือเก่าค่ะ แล้วนักเว้าก็บอกว่า เอ้ากะซั้นเดี๋ยวข้อยสิเอาเงินนี่ปล่อยลงพื้น แล้วข้อยสิเหยียบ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 ย่ำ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 แล้วข้อยสิหยิบขึ้นมาใหม่ มีไผอยากได้เงิน 20 ดอลลาร์นี่บ่ปรากฏว่าคนในห้องประชุมก็ยกมือเอา 20 ดอลลาร์นี่คือเก่าพี่น้อง ผู้เขาสัมมนาก็เบิ่งตั้งใจที่จะเบิ่งวิทยากรที่จะเบิ่งนักเว้าค่ะ แล้วนักเว้าก็บอกว่า ผู้เขาสัมมนาทั้งหลาย ซุมเจ้าเห็นบ่ว่าเงินที่ข้อยบ่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบ่ว่าสิบีบบ่ว่าสิขยำบ่ว่าสิปล่อยลงดินบ่ว่าสิเหยียบ เงินนี่20 ดอลลาร์นี่ คนเขาสัมมนาก็ยังอยากได้อยู่คือเก่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเงิน 20 ดอลลาร์นี่ มันบ่ได้ลดคุณค่าของโตมันลงเลย แต่ว่าเงินนี่ก็ยังคงคุณค่า 20 ดอลลาร์อยู่คือเก่าค่ะ เหมือนกับชีวิตของพวกเราค่ะ หลายๆเทื่อที่เราถูกทอดทิ้ง ถูกดูถูก ผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานาในชีวิตของเราและเฮ็ดให้เราตัดสินใจ ตัดสินเจ้าของนะคะ โดยการที่บอกเจ้าของว่าตัวเองบ่มีคุณค่า แต่ว่าบ่แม่นเดะค่ะ ตามจริงแล้วบ่ว่าเราสิเจอเรื่องอิหยังค่ะ เราก็ยังมีคุณค่า ความเป็นมนุษย์ ความเป็นคน ความเป็นเจ้าของอยู่ตลอดเวลา คุณค่าในตัวเรามันบ่ได้เสียไปไสเดะค่ะ กะซั้นแล้วให้เราบอกเจ้าของว่าบ่ว่าที่เราสิพ้ออิหยังเจออิหยังเจอคำดูถูกเจอเรื่องอิหยังก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังมีคุณค่าในตัวเราอยู่คือเก่าเด้อค่ะ อย่านำความผิดหวังของมื้อวานมาตัดสินอนาคตของมื้ออื่นค่ะ เป็นจั่งใดนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ฟังแล้วรู้สึกจั่งใดได้ข้อคิดอีหยังกันเนี่ยค่ะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้ค่ะให้ข้อคิดสั้นๆว่าอย่าดูถูกเจ้าของ อย่าดูถูกคนอื่น ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะ และอย่าให้สิ่งแวดล้อมมาลดคุณค่าในตัวเฮาลงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สู้ต่อไปกับเส้นทางชีวิตสายนี้ค่ะ เส้นทางที่เฮาเดินมานี่นะคะบ่มีความมืดมิดเสมอไปค่ะ แสงสว่างยังถ่าเฮาอยู่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้กันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเฮามาพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ